เอา เจริญพรโยม เจริญพรโยมทุกคน มื้อนี้ครูบาก็นอนอยู่กุฏินี่ล่ะ พักผ่อน มื้อเช้าจังหันแล้วก็ไปทำงานให้หลวงตาคือเก่า กับครูบาใหม่เพิ่นนี่ เบิ่งใกล้ๆ เป็นจั่งใดเนี่ย อย่าปิดหน้าติครูบา โอ้ย เขาสิบ่นี่ วันเสาร์นี่เพิ่นก็สึกแล้วล่ะ มื้อเช้าก่อนบิณฑบาตก็ถืกด่าเฉย <laughs> กับครูบาใหม่นี่ล่ะ หลวงพ่อด่า โอ้ย เฮาบ่ได้เฮ็ดก็ถืกด่าหยังวะ เพิ่นบ่ฮู้นะว่าไผเฮ็ด เพิ่นก็ว่าครูบากับครูบาใหม่นี่ได้เฮ็ด มันบ่แม่น เขาเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว บัดทีนี้ก็ไปถืกด่าว่าไปเฮ็ดบักกระจกเพิ่นงอก โอ้ย จักแนวใด โอ้ย หยังคือเก่าหั่นล่ะ เพิ่นก็ นี่ละ เอา ส่ำนี้ละโยม เดี๋ยวมันสิหลายนาที คือว่า เดี๋ยว 4 โมง 4 โมง 20 นี่ครูบาก็สิทำวัตร เอา ส่ำนี้ละ สาธุ สาธุ